สวัสดีครับ FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC บอสโจ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC เสนนท์พร้อมกับ FC ส.โรจน์และขอขอบคุณ FC ส.โรจน์ที่ได้ให้กำลังใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผม <coughs> สำหรับคลิปนี้ ผมจะมาเล่าเรื่องน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ในวันแม่ของชาติ คือวันที่ 12 สิงหา 67 น้องอุ๋งอิ๋งและแม่หน่อยพ่อเอก ก็ได้พาพ่อ FC จากกรุงเทพมาทำบุญที่วัดบ้านจาน อำเภอกันทรม จังหวัดศรีสะเกษซึ่งเป็นวัดหลวงปู่หมุน น้องก็ได้มาถึงก็มี FC มาขอถ่ายรูปกับน้องเป็นจำนวนมาก น้องก็ได้ไปนมัสการกราบสรีระของหลวงปู่หมุน พร้อมทีมงานพ่อพ่อแม่แม่น้องอุ๋งอิ๋งก็ได้เข้าพบเจ้าอาวาสวัดบ้านจานซึ่งเป็นวัดหลวงปู่หมุน น้องก็ได้รับเหรียญจากเจ้าอาวาสได้รับเหรียญหลวงปู่หมุน น้องก็ได้ทำบุญที่วัดบ้านจานเสร็จเรียบร้อย น้องก็ได้เดินทางต่อไปอีกเป็นวัดที่สอง คือวัดโนนคูนน้อย อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเป็นแห่งที่สองที่น้องได้เดินทางไปทำบุญ พอไปถึงวัดโนนคูนน้อย ก็มีพ่อแม่แม่ FC ขอถ่ายรูป ยินดีกับน้องอุ๋งที่ได้มาทำบุญกับวัดโนนคูนน้อย เป็นจำนวนมาก ซึ่งก็ได้พบกับเจ้าวาดบ้านโนนคูนน้อย ก็ได้กราบท่านก็ได้ลงอักขระให้ลายมือที่น้องอุ๋งอิ๋งครั้งหนึ่ง และจากนั้นน้องก็ได้กราบลา เจ้าอาวาสวัดโนนคูนน้อย ก็ได้เดินทางกลับบ้านน้องคูเพื่อเตรียมที่จะเดินทางวันที่ 13 ไปโดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่อำเภอ <coughs> ที่บ้านแพง จังหวัด มหาสารคาม สำหรับคลิปนี้ ผมพอจบไว้ แค่นี้ครับ เอาไว้พบกันใหม่ คลิปหน้าขอฝาก FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ